สวัสดีครับผมวันนี้มาเก็บหมากเหลี่ยมเขานะเพิ่นว่า เพื่อนนั้น
เด้อพี่น้อง
<laughs>
เก็บบักเหลี่ยม <laughs> อันนี้นี่นะครับนี่นี่หมากมันนะมามามาเบิ่ง ที่จริงเก็บหมากล้นนะครับเด้อ
อันนี้เอาก่อน
แต่นี่เอาก้อนเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้ว เลือกเอาหมากมันแตกๆนะครับเนี่ย
ค่อยแก่แม่นบ่
นี่แหละ แมน บักเหลี่ยมมากนะครับนะบ้านเขา
โอ้ได้ไปปลูกบ้านเฮานี่เกิดบ่
คิดว่านะ
เป็นหน่วยบ่ดีเด้
ผมคิดว่าเกิดอยู่
บีบกินเบิ่งกันนะ
นะครับมันจะเป็นหอเนี่ย
รสชาติเป็นจั่งใด
เดี๋ยวที่แกะให้เบิ่งนะครับเด้อ
ชิมดูสิ
วิธีแกะ
เฮ็ดจั่งใดต้องสองหน่วย
สองหน่วยครับ บีบมังที่นะครับ ที่ละ
เออ
แกะแล้วก็บีบ
กึ๊บ
นะครับจะแตก ไปเรื่อยๆ
อย่าบีบแฮงมันหมุน
นะบีบให้มันมุนแต่ของมันข้างในมัน
โอ้ลมเลย
มันก็เป็นแค่หมักเหลี่ยมนะครับ ดีพร้อมดีดีก็บักเหลี่ยมอยู่
ใหญ่กว่ากันเนาะ
เม็ดใหญ่ก็บักเหลี่ยมเขาไม่ได้ไปผ้าชี้ตาหาตา แกะออกอย่างนี้
ลม
ผู้ใดอยากอ้วนอยากพีนะครับได้มากินอันนี้
ไขมันมันหลายเลย
ไขมันหลายเพราะเขาเก็บไปกินช่วงหน้าหนาวครับเนี่ย อันนี้กับ เพราะว่านั่นได้อยู่โอ้ยแกะยากอะลูก
อืม
เนี่ย บ่งามเลยแกะออกมากก็ได้
ค่อยๆแกะโอ้งามอยู่เด้อล่ะ
ก็เป็นบัวก็บักเหลี่ยมนะครับเนี่ย
ชิมดูอันนี้ ไอ้รสชาติรสชาติ
มันครับมัน บักเหลี่ยมนะครับบักเหลี่ยมข้างในกลางท่าน
คือถั่ว เหลี่ยม เหลี่ยมที่บ้านเฮาผ่านติ
บักเหลี่ยมบ้านเฮาพา
อ๋อเอาน้ำแทงจิ้มกินน่ะ
นะครับ
โอ้มีคือกันเนาะนึกว่ามีแต่ทางบ้าน รสชาติเดียวกันเลย
มัน มันมันมาก <laughs> แต่กับมันบ่คือนั่นนะครับเด้อ
<laughs> เอาอหย่างน้อยนั่น
มันคือมันบ้านเฮาดอก <laughs>
<laughs> ใบมันเป็นนี่สิครับแต่น้อยก็ล้นเบิดมันบ่ยามหนาว
นู่นพระเดี๋ยว
ต้น
หาเก็บเอา
ต้นนี่ยกขางชีบุตรครับผม
นี่ทางที่บูธครับผม
มันเห็นชายามือเก็บนี่แหละว่ามือเหลี่ยเบิดถึงนี่วะบ่ทันแกนบ่นี่
อืม ยังยังนี่อยู่ เลือกเรื่องฮะ
อืม อืม
เอา กดมันเลยนะครับเนี่ยไม่เก็บไว้กินหนาหนาว
ก่อนเอาไปขั่วไฟกินมันอีกเรื่องนึงนะ
เนี่ยครับมันมันมันที่มันแบบหอมๆครับ
เพียง ดังไฟเพียงหนาวความ
คล้ายๆแบบปักบกบ่
แม่น
บกบกบะครับ
ที่กี่ดีก็บอกมันกินง่ายวะนะ
แม่นครับ
บ่ต้องเสี่ยงมีดบาดมือผ่ามือ
ให้สังเกตเบื้องตะหมากนี่พอนะครับบ่ต้องสังเกตพรีเซนเตอร์
<laughs> เจ้า
ว่าให้พูดว่าเลิกงาน
เจ้ากัดเอาก็ได้เนาะ
ได้ได้ได้หมดแต่ ระวังแขวน้ำ ระวังได้ครบแขวอย่าคล้องบ้อม เพราะมันแข็ง มันเกิดมีวิธีปอกของมันอยู่ก็คือเอาบีบใส่กัน ปกติเห็นแต่พระเจ้าพากันทุบเอามือทุบมือเทิบแต่
บ้านนี้เขาเอิ้นหมากหยังเหรอ
บ่ได้ถามมาค่ายเลยเสือ
เลยเลยปลูกขายบ่
หืม มันให้ปลูกขายตัวพวกเนี้ย
อืม
ปลูกขายน้ำชอบ
เห็นกำปีมันออกมาสู่กินอยู่ตอนนั้น
อืม
มันห่อไว้พร้อมนี่เฮ็ดงาน แซ่บ
ใบบ่แตกต่างหยังกันจากบักเหลี่ยมบ้านเฮาครับ
อืม
นี่คือใบบักเหลี่ยมบ้านเฮาล่ะแต่หมากมันแห่งคนละแบบกัน ก็จะเป็นบักเหลี่ยมสายพันธุ์กลายพันธุ์ของประเทศนี้
กลายพันธุ์ให้เขาพัฒพัฒนา
มันพัฒนา
<laughs> ก็ว่ามันหน่วยนั่นจ้ะ
แม่นของของของเฮามัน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 จะเป็นอันนั้นข้างใน
แต่เปียกมัน นี่ได้เปียกมันนี่ได้อันเนี้ย
มันจะเป็นบัวหลายๆบัว
หน่วยใหญ่ก็
ครับใหญ่ๆกว่าแล้วก็ มันพร้อม แต่กับว่ามันคือ เอากันดอกพี่น้องเลย
เอา เกี่ยวหยังกันเบิ่งเดี๋ยวมันหล่นไหม
ฮะ
มันหล่น กองเหล็กครับวันนี้รถคันนี้ก็เลียนได้ด้วยครับนี่ ทุบทุบดินเจียดดินได้อยู่พี่นี่
โอ้ก็ว่าคนกวนที่เป็นกันน้องเขาซื้อไป
โอ้มีเบอร์พร้อมเด้อเนี่ย
ฮะ
มีเบอร์พร้อม สามหนึ่งเจ็ดแปด
แมนห้ามมันมันบอกเลขได้ครับได้เขาตีตาต้นไม้ไว้ซื้อ
<laughs> ห้ามตัดห้ามหยังโดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ขึ้นทะเบียนเบิด บ้านนี้วัดต้นบักหุ่ง
โอ้ยเขาหน้าฝนเอาละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยากนะ งาน บ่ค่อยมีโอนะครับบัดนี้
เป็นยังไงดำผักหวาน
โอ
เกลือร้อย้เอิด
ย เก็บกล้ามก้นไปหมด ยังโจะยังโยะอยู่ หลายครับหลายพอเลี้ยงหลายนั่นน่ะมันนี่นั่น คันเขาบ่เอาช่วงนี้มันกับบ่ทันนกแก้ว
จิกกินเบิดเนาะ
นกแก้วมันจิกกินมื้อ
จังเม็ดทานตะวันแล้วก็จอไปกินเบิด มันคือหูจะกินหั่น
แม่นครับ มันต้องเอาช่วงนี้ตัวมันก็ทันนกแก้ว กับอีกอย่างหนึงคันเข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าถูกฝนมันเม็ดมันจะรีบ
อื่นน้ำ เนาะออกว่า
แกะเอาพี่น้องนะ แล้วมาทันบ่ทันนกแก้วคันมาเฝ้าแกะเอา ไปกับไปตากแดดก้อนน้ำก็ได้เอาก็ตั้งแต่ให้มันพึ่งแห้งแล้วมันจะแห้งของมันเอง ให้มันถูกลมถูก นั่นนะมันจะแห้งมันจะ
มันมันเหลีย
มันคักกว่านี้อีก
อืม
อันนี้ยังถือว่ามันบ่ทันได้แห้งดีครับคันมันแห้งดีมันจะมันกว่านี้
โอ้ย กล่องรถ
แต่ถ้าเขาก็ต้องเลือกเอาหน่วยที่ว่า อันนี้เอาไปนี่คือฟาวฟาวใน
อืม
ถ้าแห้งลงคือฟาวใน ฟาวข้างในกินบ่ได้ มันหดโต
ปีนคล่องเถอะล่ะ
เมื่อตะกี้ปีนมะพร้าวขายอยู่ตะกี้
โอ้เจ้าเลยขอสมุย <laughs>
มีจะหาปีนมะพร้าวขายได้เห็นว่าจัง กกไม้สูงๆก็บ่ได้ย่านนะ
หมากไม้ตามฤดูกาล
แม่นครับหมากไม้ตามฤดูกาลเอาก็ต้องเก็บเกี่ยวตามฤดูกาล บักถั่วดินก็เก็บแต่แล้ว มันก็เหลือหมากเขาเรียกว่าหมากนี่ก็บ่รู้นะแต่
บ่ฮู้ชื่อผู้ใดฮู้ชื่อบอกเด้อครับเนี่ย
พี่น้องที่อยู่อิสราเอลที่เฮ็ดงานสวนมันมีผู้ใดฮู้ชื่อก็ทักมาบอกนี่นะครับสิได้เอิ้นถูก อันนี้ก็เอิ้นแต่บักเหลี่ยมบักเหลี่ยมบักเหลี่ยมนี่แหละ
บักเอลมอนบ่แม่นคนละอันนำเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นแอลมอนนะฮะ
อืม
แอลมอนมาเป็นลุงเชี่ย
โอ้ได้ห่อเสียเลยบัดนี้
อ๋อเสียไว้
<laughs>
แอลมอนอีกลูกนึง แอลมอนจะไม่เป็นลูกอย่างนี้ อันนี้คือสวนแอลมอนทั้งที
กับผ้าเบื้องต้นมันครับ
พี่น้องเอ้ยทั้งมาทั้ง
ใบ ทรงใบเงาเลี้ยว
มันก็สุกไปเนาะทั้งบ้านห้องนี้
เก็บกินทุกปีแล้วครับเนี่ย
ทุกปี มีอยู่ต้นเดียวครับของขี้บุตรอ่ะ
คนบ่มาบ้านนี้ก็บ่ได้กินดอกติบ่ฮู้จักซ้ำ
ครับเขาก็สิหากินแต่บักเหลี่ยมอยู่บ้านเนาะ
อยู่เทิงๆในหมู่บ้านว่าต้นนั้นมันหล่นเบิดไหม
ต้นไหน
มันข้างทางคอกมาเนี่ย
อ๋อ
หมู่นึงเราบ้านมีไอ้แพ้วเด้อ
มันบ่แม่นว่าเขาหล่นเหมือนในป่า
ไอ้แพ้ว ข้างทาง
มันหล่นจังซี่เขาก็มาหาเก็บไปจังซี่
อืม
เขามาเก็บไปเฮ็ด
เขาก็กินกัน
แม่นเขาก็กินให้กัน
ฝนตกไหลไปน้ำน้ำเนาะโอ้ เดี๋ยวก็ล่นใส่หลังคาเพิ่นมันไป
เขาก็
มาปีมาแรกๆก็ไปกวาดออกกับพญาธรรม
อืม
แล้วก็นำมากินอยู่
เขาก็เก็บไปไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเขามันเป็นของนั่นของขายของเขาท่าน เราไม่ได้ขาย
ครับ ทรงต้นมันสูงต้นใด มันข้างนอกนะครับ ต้นใหญ่ปล่อยใหญ่ก็ใหญ่เลยครับนี่
ต้นน้อย ความสูงต้น
เกิดธรรมชาติครับผม
มันต้นธรรมชาติ
ข้างนอกก็เป็นทุ่งเป็นไร่
เรียมเรียม
ภายในเลาะแคมป์ที่อยู่ที่พักนะครับ เห็นที่เก็บรถเก็บรา เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตร
มันมาบ่นั่น ต้องยกสร้างน้ำหนักพอดิ ว่าไหนฟาวบ่ฟาว
<laughs> ผ่านมาผ่านไปเลย
แม่น
กันเบากันนี่
มันเบาก็คือว่า
มันรีบ
มันก็มีน้ำหนักของมัน ได้ไปไว้แล้วถุงปุ๋ยหนึ่งหมดเอิ้นถุงหนึ่งพุ่น
เนี่ย
แม่น
สมพรด้วย <laughs> บางนั่นนอกเลย เจียคือเป็นปุ่มอยู่
ไอ้ใจไอ้ใจแล้วมาเก็บแล้วไอ้ใจก็มาเก็บไปแล้วรอบนึง
เดี๋ยว
แม่น ก็มาเก็บไปหลายรอบเลยเด้
อืม
ผมก็มาไปแล้วรอบนึงตั้งแต่ต้นมัน เจ้าอยู่ป่าบักตะบองเพชรเนาะ
อืมเก็บเก็บสำเนียงเด้อครับบ๊ายบาย
บายครับเอาเก็บกันเดี๋ยวว่าท่านข้าเจ้า
<laughs>